เรียนสอน muay thai ครูดามศรีจันทร์ค่ะ นายกลองใส่นวมซ้อม ซึ่งลีลาของนายกรัฐมนตรีนั้นดูแข็งแกร่งนะคะ แต่ก็มีแอบเซเล็กน้อยนะคะ
เฮ้ยแต่ผิด เดี๋ยวพี่สวน หลักไม่ยังไม่ดีหลักยังไม่ดี